สุขเวลา
สุดเวลา
Hall of Fame
ก็มาถึงช่วงท้ายปีเนาะก็จะเป็นเหมือนประมาณว่ารวบรวมสิ่งที่ประทับใจแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังว่าเฮ้ยตลอดปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะพวกเราเจออะไรมาบ้างแล้วก็มีอะไรที่อยากจะเล่าสู่กันฟังกับเพื่อนๆว่าเฮ้ยมีกล้องดีนะมีเลนส์ดีนะแล้วก็มีรีวิวไหนที่แบบประทับใจอะไรกันทำนองนี้
คือมันหลายๆกล้องกล้องหลายๆตัวเนี่ย
อืม
ต่อให้ผ่านปีมาแล้ว
อ่ะ
ผ่านมาหลายปีแล้วมันก็ยังอยู่ในใจเราอยู่หรือว่าอะไรเงี้ย
ใช่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเป็นความคิดเห็นของเราสามคนเท่านั้น
ใช่
เท่านั้น
นะครับ
นะครับผม
ไม่ได้ตัดสินว่าทุกๆคนจะเหมือนกันหรือนี่คือที่สุดของ
อ่า
ถูกต้อง
ทั้งปี
ใช่
ครับผม
แล้วนะแค่ความคิดเห็นเท่านั้น
ใช่ใช่ ประมาณนั้น
โอเคเดี๋ยวเราไปดูแต่ละหัวข้อกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจ
ดีดนิ้วดีดนิ้วดีดนิ้ว
ไปกัน
ดีดนิ้วแบบ Wednesday คุ้มเงินที่สุดในปีนี้ครับ
นาเบิร์ดให้ Sony เอ เจ็ด ซี ที่ให้ เอ เจ็ด ซี Cat เนี่ยเนื่องจากว่าถ้ามองในแง่ของเรื่องราคาแล้วก็โปรโมชั่นในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเฮ้ย เอ เจ็ด ซี Cat เนี่ยมันค่อนข้างที่จะคุ้มเงินที่สุดนะครับถ้าใครทันช่วง flash sale ของทาง ZoomCamera เองเนี่ยบอกเลยว่าราคาโคตรดีดีมากใครกดทันนะโคตรดี
ผมให้ Canon อาร์ เจ็ด มันคุ้มสุดแล้วคือคุณไปดูสเปคที่มันให้มาในราคาที่ต่ำกว่า ห้าหมื่น บาทเนี่ยคุณได้กล้อง เอ พี เอส ซี ก็จริงนะแต่สเปคโดยรวมคุ้มมากในเรื่องของภาพนิ่งการโฟกัสความเร็ววิดีโอที่ทำได้คุ้มมากๆ
คุ้มเงินที่สุดในปีนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะลังเลแต่ผมอยากจะตอบฉีกกับทุกคนไปเลยนะครับ
อืม
ผมคิดว่า ผมคิดว่า
เดี๋ยวตลกตลกเล่นเสียงกันเลย
เออตลกเสียงอยากจะตอบว่า ดี เจ ไอ Action สาม
เออ
เพราะผมรู้สึกมันคุ้มจริงเพราะว่าไอตัวชุดที่มันเป็นชุดเอ่ออะไรนะที่มันเป็นคอมโบอะไร
เฮ้ยมันคุ้มมันคุ้มจริงคุ้มจริงคุ้มจริง
combo แบตแบตแบต
ของเขา
คอมโบแบบสามก้อนอ่ะ
เออนั่นน่ะชุดนั้นน่ะประมาณ หมื่นห้า หมื่นห้า ห้าหรืออะไรประมาณนี้แหละ
ใช่ใช่ใช่
ประมาณนี้คือเฮ้ยคุณได้กล้องที่ถ่าย โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมได้นะเว้ยมีแบตเตอรี่มีกล่องชาร์จอย่างดีอะไรเงี้ยเฮ้ยมันคุ้มสำหรับผมอะผมว่ามันคุ้มสุดสมมติถ้าคุณเป็นสาย
แบต มีแบต อ่ะ
vlog สายเดินทางท่องเที่ยวถ่ายภาพ
ที่สุดของกล้องถ่ายภาพนิ่งครับ
ที่สุดของกล้องถ่ายภาพนิ่งเนี่ยผมให้ เอ เจ็ด อาร์
Mark Five
ลุ้นเหลือเกินนาน
เป็นไง
ทำไมทำไมครับ
เอเจ็ด อาร์ Mark ไฟว์ เพราะว่ามันมันโหดดีมันดูโหดดีสเปคด้วยอะไรเงี้ยมันออกมาตอนนี้มัน
มันเป็นกล้องที่มีความ success จากตัว เอ เจ็ด อาร์ Mark โฟร์ ขึ้นมาหลายๆเรื่องที่ถูกปรับขึ้นมาโดยเฉพาะเรื่องจอนะอันนี้แหละคือน่าจะเป็นไม้เด็ดนะครับผมแล้วก็เรื่องพวก Pixel Shift พวกอะไรพวกนี้เนี่ยที่มีการปรับปรุงเพิ่มเติมเข้ามาและด้วยความเป็นกล้อง Full Frame Sony นะครับผมแน่นอนว่าคุณภาพหายห่วง
ณตอนนี้คือคือมันเป็นเว็บแรกที่คิดขึ้นมาจริงๆกล้องที่ถ่ายภาพนิ่งได้ดีๆเนี่ยเยอะมากเลยนะตอนนี้ในท้องตลาดครับ
เว็บแรกเป็นเป็นสิ่งที่โผล่มาในเว็บแรก
ใช่
ผมให้ รอบนี้มาแปลกกว่าทุกทีเลย Fujifilm เอ็กซ์ เอช ทู เอส ครับ ที่สุดภาพนิ่งสำหรับผมแล้ว
เฮ้ยมันมันแค่ยี่สิบสี่ล้านเองนะ
เฮ้ย
อ่าผมอาจจะไม่ใช่คนที่กับพิกเซลเยอะๆสักเท่าไหร่อ่ะกับกล้องพิกเซลสูงอะไรเงี้ยผมอาจจะไม่ได้รู้สึกบ้ากับมันมากแต่ผมชอบกล้องที่เร็ว
อ่า
stack CMOS ที่มันแบบว่าอู read out เร็วอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าโอ้โหแม่งเจ๋งอะไรเงี้ยผมเลยชอบ เอ็กซ์ เอส ทู เอส เพราะว่ามันมันไวมากมันสี่สิบเฟรมต่อวิมันอะไรเงี้ยโฟกัสดีขึ้นมาเยอะมากอะไรเงี้ยผมว่าตัวเนี้ยผมชอบที่สุดที่สุดทางด้านวิดีโอบ้างครับ
นะเบิร์ตขอให้กับ Lumix จี เอช ซิก ในอุตสาหกรรมในพวก cinema หรือ วี โอ จริงๆเนี่ยนะ Panasonic เองเขาก็มีชื่อชั้นด้านนี้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เรื่องระบบเลนที่เรียกได้ว่าตอบโจทย์ครอบคลุมทุกช่วงการใช้งานนะครับผมแล้วก็เนื้อไฟล์ วี โอ ของทาง Pana เนี่ยก็ไม่เป็นสองรองใครอยู่แล้วนะครับผม
วิดีโอผมยังให้ เอ็กซ์ เอส ทู เอส เหมือนเดิมครับ <laughs> มันอัด ProRes ในตัว มันมี Dynamic Range ที่ดีที่สุดใน เอ พี เอส ซี แล้วแถมดีพอๆกับกล้อง Full Frame ตอนนี้เลยด้วยนะ อันนี้คือจากที่ผมลอง test จากจากการทดสอบของผมเองนะ แล้วผมแบบผมรู้สึกว่าที่มันเจ๋ง มันเจ๋งจริง ผมก็เลยให้ตัวนี้เลย มันทำ raw external ได้ มันมี ProRes ในตัว มันจะเอาอะไรอีกกับกับกล้องวิดีโออ่ะ มันก็คือเท่านี้แหละ มันโอเคแล้ว
ที่สุดทางด้านวิดีโอเนี่ยนะครับเอาแบบที่มันใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะผมให้ เอ เจ็ด เอส Mark สาม ถ่าย โฟร์ เค ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมได้แล้วก็มันอยู่ได้อีกนานเรื่องราคาคือช่วง flash sale ที่ผ่านมาหรือว่าช่วงแบบมีงาน Zoom Fair หรืออะไรเงี้ยงานแฟร์ทั้งหลายแหล่เนี่ย เอ เจ็ด เอส Mark สาม เนี่ยราคาลงไปต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทแล้วนะครับเห็นราคาแบบเฮ้ยมันต้องซื้อสิในขณะที่ เอ็กซ์ สาม อะราคาแทบไม่ลงเลยสเปคก็เท่ากันมีต่างกันขึ้นมานิดหน่อยอ่ะมีต่างกันในแง่ของการใช้งานคอนเซปต์อะไรเงี้ยแต่ว่าโดยรวมสเปคภายในอ่ะมันก็ยังทำได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ เจ็ด เอส สาม นี่ คือตัวเลือกที่ถ้าผมจะซื้อกล้องสักตัวหนึ่งไปถ่ายวิดีโอคือตัวนี้แหละ
ที่สุดของกล้องแอคชั่นในปีนี้ครับ
เทอร์เบิร์ตจะขอเลือกให้กับ GoPro สิบเอ็ด
จริงๆจังๆเลยคือให้ GoPro สิบเอ็ด
คือถ้าพูดถึงเรื่องกล้องแอคชั่นเนี่ยแน่นอนครับว่าชื่อชั้น GoPro เขายืนหนึ่งมาโดยตลอดนะครับผมแล้วก็เรื่องพวกฟีเจอร์พวกลูกเล่นต่างๆเนี่ยนาเบิร์ตยังยังมองว่าเฮ้ย GoPro มันยังทำได้ดีกว่า
มันมีเหตุผลอยู่จริงๆมันมีเหตุผลอยู่ก็คือว่าโจทย์ของผมคือถ้าผมจะซื้อกล้องแอคชั่นสักตัวเนี่ยผมอยากจะเอาไปลงได้ทุกทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น TikTok อะไรวิดีโอแนวตั้งแล้วก็วิดีโอแนวนอนเพราะฉะนั้นเนี่ยไอไอเซนเซอร์แปดต่อเจ็ดของเขาเนี่ยผมว่าแม่ง work คือผมถ่ายมันเป็นแปดต่อเจ็ดผมสามารถ crop ที่จะเป็น สิบหกต่อเก้า หรือ เก้าต่อสิบหก ได้แบบสบายอันนี้คือดีเอออันนี้คือดีคือถ่ายไปก่อนให้เฟรมอยู่ตรงกลางแล้วเราก็ค่อยมา crop เนี่ยแล้วก็ไปลงได้หลายที่อันนี้คือคือสิ่งที่โดนใจผมแล้วก็เรื่องเอ่อสิบบิต Color Bit Depth ที่สูงความคมคุณภาพของภาพอ่ะโดยรวมอ่ะผมประทับใจในของ GoPro สิบเอ็ด มากกว่า
ผมให้ Insta สามหกศูนย์ เอ็กซ์ สาม ครับ คือผมรู้สึกว่ามันต่าง
นี่ไอ้นี่มันกล้องสามร้อยหกสิบองศานี่
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เจ๋งสร้อยเจ๋งสร้อย
คือผมรู้สึกว่ามันต่างจากกล้อง action ปกติไปอีกทางหนึ่งเลย แล้วกล้อง สามหกศูนย์ เนี่ย บางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าเราควรจะหันกล้องไปทางไหน หันที่ตัวเองหรือหันออกไป สถานการณ์สำคัญจะเกิดขึ้นที่ไหนเราไม่รู้ แต่ว่าพอเป็น สามหกศูนย์ มันเก็บทุกอย่าง ผมว่ามันเป็นกล้องที่ถ้าคุณไปเที่ยวหรือคุณอยากจะเก็บความทรงจำกล้อง สามหกศูนย์ แบบ เอ็กซ์ สาม คือตัวที่ที่ตอบโจทย์ได้ดีที่สุดแล้ว อืม
ที่สุดของเลนส์ครับผม
ที่สุดของเลนส์ผมให้ Sony ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ จี เอ็ม ตัว ทู
เหมือนท็อปเลย ก็คือ ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ จี เอ็ม Mark ทู ผมไม่ได้รีวิวนะ จริงๆ ยังไม่มีใครได้รีวิวด้วยพวกเรา
มันเป็นเลนส์ซูมที่ไม่อย่างกับเลนส์ fix มันคมชิบหาย เออ แล้วมันคือมันคมตั้งแต่รุ่นแรกแล้วนะ แต่ว่ารุ่นนี้มันมันเล็กลง มีวงแหวนปรับ F อะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันดีขึ้นไปอีก แล้วมันอยู่ในจุดที่โอ้มันโคตรดีแล้ว
เรื่องผมประทับใจเว้ย เฮ้ย มันเป็นซูมอะที่เอาอยู่อะเออ ผมแทบจะไม่บางทีแทบจะไม่เปลี่ยนเลนส์เลย มันเป็นเลนส์ซูมที่เอาอยู่จริง มันคม มันเล็ก มันเบา เออ เนี่ย ไม่รู้จะตอบยังไงแล้วอ่ะ คือมันมันมันคือที่สุดของปีนี้แหละสำหรับผมเลยนะ ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ จี เอ็ม ทู
ที่สุดของเลนในปีนี้ขอยกให้กับ Fujinon ห้าสิบหก เอฟ หนึ่งจุดสอง Mark ทู นะ
อืม อาร์ ดับเบิลยู อาร์
หนึ่งจุดสอง แม่งใช้งานได้จริง จริงมากแล้วก็เรื่องความคม คือให้ลืมไอ้ตัว gen แรกเลยนะ เรื่องความคมแม่งตัว gen สอง ดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับ ใครที่เล็งเอาไว้เนี่ย ซื้อเหอะ ไม่เสียดายตังค์และและและแน่นอนว่าถ่ายแฟนสวยแน่นอน
กล้องที่หยิบมาใช้บ่อยที่สุดในปีนี้นะครับ
กล้องที่หยิบมาใช้บ่อยที่สุดในปีนี้เนี่ยก็คือ เอ เจ็ด โฟร์ ลูกรักอีกแล้วครับผม
ลูกรัก ลูกรัก ลูกทำมาหากิน
เออใช่ ใช่ใช่เพราะว่าเอาไปถ่ายงานแต่งได้ด้วยไงเพราะติดคู่กับ ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ จี เอ็ม นั่นแหละ
มาหากิน
โอ้ทำมาหากินได้แฟลชตัวหนึ่งเนี่ยพิ้วเลย ขึ้นขึ้นอยู่กับว่ามีอะไรให้ใช้แต่ตอนนี้ เพราะว่ากล้องมันเวียนมันเวียนทั้งแบบมีอะไรเข้ามาให้ใช้แต่ว่าถ้าภาพรวมทั้งปีเนี่ยมันมีอยู่สองตัวที่ใช้เยอะๆเลยนะเอ่อ เอ เจ็ด Mark โฟร์ กับ Fuji เอ็กซ์ ที สี่ ที่ใช้เยอะ
เป็น Panasonic จี เอช ครับ ตระกูล จี เอช ห้า ทั้งหลาย ห้า ห้า ทู ห้า อะไรเนี่ย มันหยิบมาใช้บ่อยสุดแล้ว คือเบื้องหลังรีวิว หลายๆรีวิวส่วนใหญ่ของผมเลย เบื้องหลังคือ Panasonic จี เอช ห้า ครับ ซีรีส์ จี เอช เป็นซีรีส์ที่ผมรู้สึกว่าใช้ถ่ายสินค้าถ่าย product ได้ดีมาก ใช้ถ่ายอะไรที่ต้องการการเล่าเรื่องเป็นหลักได้ดีมากๆ ไว้ใจได้มากๆ
หลักๆเลยนะครับ เอ เจ็ด ซี Cat มักจะเป็นตัวเลือกตัวเลือกแรกที่นาเบิร์ตจะหยิบ เนื่องจากว่า เอ เจ็ด Mark โฟร์ นะกับกล้องอีกรุ่นหนึ่งนะครับโดนจาโนดกับน้องท็อปจองกฐินไป มันเลยทำให้ไอ้ตัวเนี้ยมันอยู่อยู่คาออฟฟิศอยู่ประจำนะครับแล้วก็ด้วยความที่ว่าเวลานาเบิร์ตเอาไปถ่ายเนี่ยจะชอบเป็นการถ่ายแบบคนเดียวตัว เอ เจ็ด ซี เนี่ยมันก็มีแบบได้จอ flip นะได้ full frame ด้วยแล้วก็มีเลนส์ที่ support ที่ค่อนข้างที่จะครอบคลุมในการถ่ายรีวิวนะครับผมเลยทำให้เป็นตัวเลือกที่อันดับแรกๆที่นาเบิร์ตจะหยิบไปใช้งาน
กล้องที่หล่อที่สุดในปีนี้
ปีที่แล้วนาเบิร์ตตอบตอบยังไง ปีนี้ก็จะตอบอย่างนั้น Nikon แซด เอฟ ซี เพราะว่านะครับถ้าให้มองจริงๆในปีนี้ตลอดทั้งปีเลย ยังหากล้องที่หล่อสู้มันไม่ได้ อันนี้ว่ากันตรงหรือตรงเลยว่าไม่ได้ และปีนี้เนี่ยเขาก็ออก แซด เอฟ ซี มาใหม่นะ รุ่นเดิมเลยนะครับผมเพียงแต่ว่าเปลี่ยนสีเป็นสีดำนะครับผมมันยังออกมาพร้อมกับเลนนะเลนเป็นเลน สี่สิบ เอฟ สอง เป็นแบบ Special Edition ด้วยเช่นกันนะครับผมใครที่ชอบความเรโทรชอบความคลาสสิก รุ่นนี้ตอบโจทย์แล้วก็สายสะสมไม่ควรพลาดนะครับ
กล้องที่หล่อที่สุดเนี่ยผมขอนอกใจ แซด เอฟ ซี แล้วกันปีที่แล้ว แซด เอฟ ซี ใช่ไหมปีนี้ผมผมไปติดใจฟิล์ม Simuji อยู่ดีๆเหมือนอยากได้กล้องฟูจิสักตัวผมไปดูที่ X Pro สาม
ผมก็อยากได้
เออผมผมเนี่ยผมไปมองที่
สวย
X Pro สาม คือแบบเออผมรู้สึกว่ามันหล่อดีแล้วข้างหลังมันเป็นแบบพับจอมาแบบเห็นฟิล์มโอ้เท่
เนี่ยเป็นแฟชั่นเนี่ยถ่ายรูปเป็นแฟชั่น
เท่จะจัด เออใช่ใช่จริงๆก็ชอบตั้งแต่ที่เราได้จับกันกันครั้งแรกแล้วแหละ
อืม
บวกกับฟิล์ม simulation ด้วย
ออกเสียงยากเลยพี่
ฟิล์ม simulation อ่าของฟูจิฟิล์มด้วยคือ the best
เออ โอเคหล่อที่สุดในปีนี้นะผมจงใจเอามาไว้ตรงนี้เลยนี่คือ Canon อี โอ เอส อาร์ ห้า ซี ผมเป็นคนบ้าปุ่มแดงมากชัตเตอร์สีแดงเนี่ยมัน
ซื้อติ๊กเกอร์มาแปะ
สุดไม่ได้มันไม่เหมือนมันต้องปุ่มแดง
เฮ้ย ก็ปุ่มก็แดงไงก็ว่าปุ่มแดง
ปุ่มแดงแล้วต้องมีตัว C สีแดงด้วย
อืม
อ่ะเดี๋ยวซื้อติ๊กเกอร์มาแปะ
เออผมรู้สึกว่าอันนี้อันนี้ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้หล่อมันความแบบ cinema สีแดงอะไรเงี้ยแล้วมีพัดลม ใหญ่ๆเนี่ยมันดู
สีแดงมันแรงสามเท่าไง
มันดูโหดสีแดงมันแรงอยู่แล้วนะ
อืม
มันดูโหดมันดูหล่อผมชอบถือไปไหนแล้วผมรู้สึกว่ามันเท่ของที่อยากรีวิวมากที่สุดครับในปีหน้า
อยากรีวิวมากที่สุดเลนส์ Z mount ทุกตัวสาเหตุเพราะว่าด้วยความที่แบบในช่อง YouTube ของเราเนี่ยเอาว่ากันตรงๆเลยว่าเลนส์ Nikon Z mount เนี่ยหรือ C mount เนี่ยไม่ค่อยมีนับหัวได้เลยว่ามีกี่ตัวในช่องนะครับผมแล้วก็แต่เอาจริงนะเลนเลนส์ C mount เนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องของ Nikon ก็ได้นะขอที่เป็น third party แบบเป็น C mount ก็ได้
ปีที่แล้วผมบอกว่าผมอยากรีวิว Nox นะผมได้รีวิว
อืม
Nox เลยปีนี้ผมว่าผมอยากรีวิว Medium Format ครับผมอยากลอง Medium Format ผมแทบจะมีประสบการณ์กับ
อืม
Medium Format น้อยมากอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็น Hasselblad Fuji จี เอฟ เอ็กซ์ ก็ได้ผมอยากลอง
ผมรู้แล้วคุณเอาไปทั้งสองอันเลย Hasselblad วี
ใช่
เอส จี เอฟ เอ็กซ์
ผมตาย
ของที่อยากรีวิวที่สุดเนี่ยพวกคุณเนี่ยอยากรีวิวของที่มันมามีอยู่แล้วแต่ผมเนี่ยอยากรีวิวของที่มันยังไม่มีผมอยากรีวิว Canon อาร์ วัน <laughs> เมื่อไหร่จะมา
แต่มันแต่มันยังไม่มีไงมันยังไม่มีอ่ะ
ไง ก็ผมอยากรีวิวไง
มันยังไม่มีให้
เดี๋ยวมันมาผมก็ต้องได้รีวิวไง ผมก็อยากแบบอยากรีวิวของที่มันมี
อาจารย์จองไว้เลยนะอาร์
เอออาร์
วัน
วัน อาร์ วัน แต่ถ้ามันไม่มาก็คือผมก็ไม่ต้องรีวิวแล้ว
มัน
อ่ารีวิวไหนที่ประทับใจที่สุดครับ
ดี เจ ไอ Osmo Action สามน
อ้าวแต่
แถมไม่
ะ
คุณประทับใจเขาแต่ไม่เลือกเขาอ่ะโอ้
เลือกแถมไม่ไม่เลือก
สาเหตุที่บอกว่าประทับใจนะครับผมคือเรียกได้ว่า ฉีกแนว การที่นาเบิร์ดได้รีวิวจากที่เดิมๆมารีวิวในลักษณะเป็นกล้อง action และมีความรู้สึกว่ารีวิวยังไงเนี่ยให้ตัวเองโดนป้ายยา ถามน้องท็อปหรือถามจานได้ว่ารีวิวเสร็จปุ๊บเนี่ยแม่งนาเบิร์ดมาบอกเลยว่าแม่งอยากได้ว่ะ
Nikon Nox ห้าสิบแปดครับประทับใจที่สุดแล้วคือเป็นเลนส์ที่ แต่แรกผมรู้สึกว่าผมติมันเยอะนะ ทั้งเรื่องที่เป็น manual focus ทั้งขนาดที่มันโอ้เป็นโคตรใหญ่เลย แต่ตอนได้ใช้จริงโคตรประทับใจ เป็นเลนส์ที่แบบดีมาก ประทับใจมาก อยากได้เลยนะ แต่แบบรู้สึกว่าตัวเองคงไม่ไหว ไม่ไหวทั้งการถือ ไม่ไหวทั้งการ manual focus แต่ว่าประทับใจมากๆกับเลนส์ตัวนี้
รีวิวไหนที่ประทับใจที่สุดปีนี้ ผมให้ เอช แอนด์ วาย Revoring Black Mist
เฮ้ย ทำไมอ่ะ ทำไมเป็นฟิลเตอร์
มันมีมันมีหลายอย่างมาก คืออย่างแรกเนี่ยคำคำถามคือทำไมเป็นฟิลเตอร์ เพราะปกติเนี่ยถ้าเป็นฟิลเตอร์เนี่ยยอดวิวมันจะน้อย ยอดวิวมันจะไม่เยอะ มันจะแบบหลักพันแบบไม่ไม่เท่าไหร่ แต่พอเป็นตัว Revoring Black Mist เนี่ยมันเป็นมันเป็นฟิลเตอร์อันเดียวที่ผมยอดวิวมันแตะเป็นหมื่นได้ เออ ผมรู้สึกประทับใจ แล้วก็กระแสที่ตอบรับของ Black Mist ดีมาก เออ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยอดขายในเรื่องเป็นแบบโอ้โหหลายหลายอย่าง กระแสการตอบรับดีมาก จริงๆอาจจะไม่ได้ถ่ายสวยอะไรขนาดนั้น แต่ว่า Black Mist คือประทับใจที่สุดในปีนี้ครับ
ปีนี้ที่อยากได้ที่สุดเลยคืออะไรครับ
อยากได้ที่สุดปีนี้เลนนาโนอย่างตัว หนึ่งร้อยห้า หนึ่งจุดสี่ นาโน อันนี้เคยคุยกับน้องท็อปแล้วว่าเฮ้ยอยากถ่ายสาวเนี่ยแม่งระยะนี้จบ ซื้อตัวเดียวจบเลย
เป็น เป็น Nikon F เหรอ
ใช่
Nikon F
Nikon F
สิ่งที่ผมอยากได้ที่สุดเนี่ยผมจะไม่ทิ้งคอนเซปต์ของการตอบฉีกของผมนะครับ ผมอยากได้ที่สุดคือพานามี face detection เลย <laughs> อยากได้บ้างอยากได้บ้าง
เราอยากได้ของที่มันยังไม่มีอะ
แล้วเลยไง ก็ใช่ไง เราอยากได้ของที่เรายังไม่มีถูกแล้ว คุณพูดถูกเลย
ไม่มีขายด้วย
มันจะมี ผมว่ามันจะมี ผมได้ข่าวแว่วๆมานะ อันนี้คือข่าวลือที่เราได้ยินกันมาหนักมาก ผมก็รอลุ้นอยู่ว่ามันจะมี เอส ไฟว์ Mark ทู เหรอใช่ไหม เอส ไฟว์ Mark ทู ที่ใส่ Face Detection มา ผมจะรอดูว่ามันเป็นจริงไหม เอส ห้า มี Face Detection เถอะครับ
อยากได้ที่สุดเนี่ย ผมเชื่อว่าไม่เหมือนกับอีกสองคนแน่นอน ผมอยากได้ ดี เจ ไอ Avata ที่สุดแล้ว <laughs> คือผมอยากได้นะ ตอนที่รีวิวผมรู้สึกว่ากึ่งกึ่งส่วนหนึ่งมันเหมือนของเล่นอะเป็นของเล่นที่ที่รู้สึกสนุกกับมันมากๆเลย แล้วก็มันใช้ถ่ายได้จริงๆ ไฟล์ภาพมันมันก็ดีประมาณนึงและดีพอที่เออไปใช้ได้ แล้วมันได้ภาพที่ที่มันมันแตกต่างจริงๆจากโดรนปกตินะ แล้วก็ Avata เนี่ยมันยังเป็นตัวที่ผมรู้สึกว่าถ้าผมได้มา มันจะทำให้ผมฝึกการบิน เอฟ พี วี ได้ แล้วก็เพิ่ม skill ใหม่ๆที่เอาไว้ใช้ในปีหน้าได้ ประมาณนี้แหละ
โอเคครับ ก็นี่ก็คือทั้งหมดของเราในในในปีนี้เนาะ
อ๋อ
ปีนี้ใช่
อ่าครับ
อ่าประมาณนี้แล้วกัน ก็สุดท้ายในโอกาสที่คลิปนี้น่าจะลง
ก่อนปีใหม่แหละช่วงช่วงปีใหม่ช่วงนั้นแหละอ่า
ใช่จะจะเป็นแบบคลิปสุดท้ายของปีคิดว่านะ
ครับ
อ่าก็ถือโอกาสนี้กราบขอบคุณนะครับที่ดูพวกเรานะครับ แล้วก็สนับสนุนเราไม่ว่าทั้ง
อืม
ในเรื่องของการซื้อสินค้าอะไรเงี้ยเนาะเออ
ซื้อของเออ
ครับ
ใช่นะประมาณนี้
ใช่
แล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับอวยพรปีใหม่ให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับ
ร่ำรวยเงินทองนะครับ อยากได้กล้องอะไรก็
มา
ได้
มาแต่ที่สำอ่า
บอกเราบอกเราอยากได้กล้องอะไรบอกเรา
เอออยากได้กล้องอะไรก็ได้ได้ซื้อเออมีเงินมาให้ซื้อ
ที่สำคัญนะครับอุดหนุนที่ZoomCameraนะครับ
อืมแน่นอนครับผมเอาคุณมีอะไรอวยพรไหมฮะ
อืม
เดินทางปลอดภัยครับทุกคน ไปเลยครับ
อืมเดินทางปลอดภัยในปีใหม่
ถ่ายรูปให้มีความสุข สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย นี่มันวูดดี้ดีกว่า
<laughs>
ตอบ ผมตอบว่ายังโอเค
ยัง
โอ้ปวดหลัง
ใครขี่คอปะ
เอาคำถามแรกคำถามแรกครับ
ปวดหลังกับใครขี่คอ ยิ่งกว่าจะได้เริ่มอ่ะคำถามแรก โอเค
ก่อนเลยผม
ไปเลยข้อแรกโอ้โหดมอย่าดมแล้วเฮียอะไรเนี่ย
โอ้โห ปีนี้ก็แก่ขึ้นเยอะอ่ะข้อแรก
หมายถึงกล้อง
ผมเนี่ยแหละ
<laughs> จ้า กราบสวัสดีครับ
เอออยู่อย่างเงี้ย